ม็อกถึงแล้ว Sizzler พี่จะพาม็อกมากิน Sizzler เดี๋ยวพี่เลี้ยงเองพี่อ่ะไม่กิน Sizzler เพราะว่าพอพี่นึกว่ามันแพงปรากฏว่ามันไม่แพงมาสองที่ค่ะปรากฏว่ามันไม่แพงเว้ยคือวันนั้นเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์บุฟเฟ่ผักร้อยเก้าเก้าแล้วพี่เออแล้วพี่ก็มารู้ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาตอนนี้คือบุฟเฟ่เท่าไหร่นะคะ
ไม่แพง
หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทเห็นไหมดีมาก
เดี๋ยวเราสักครู่จะมีพนักงานมารับออเดอร์นะคะ
ม็อกนั่งเลย
ได้เลย
ม็อกดูคือเราสองคนอะ บุฟเฟ่ผักแล้วก็สลัดบาร์ร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกมากนะม็อก
ถูกร้อยห้า
ในขณะที่เราอยู่ใน Sizzler นะม็อก
แต่ร้อยห้าสิบเก้าบาทอะมันก็ไม่ได้กินได้แค่สลัดมันมีหลายอย่างนะใช่ไหมพี่
ใช่ มีแบบหลายอย่างมากแล้วก็แต่แต่อย่างนี้ม็อก สมมติว่าม็อกมาแล้วม็อกสั่ง สั่งเนื้อไปสักจานหนึ่งสองสามร้อยบาทสี่ห้าร้อยบาทม็อกก็ได้ฟรีสลัดบาร์ร้อยห้าเก้าบาทและพี่กินกับม็อกพี่ไม่ได้แบบไม่ค่อยหิวอ่ะอยากจะเข้ามาแค่กินสลัดบาร์พี่เสียแค่ร้อยห้าสิบเก้า
อ๋อจบเลย
จบเลย
เออเลิศเนาะ
เลิศจริงแต่
หนูว่าเคยตั้งใจจะมาหลายรอบแล้วแต่หนูไม่มีเพื่อนกินผัก
ม็อกมันดีมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวม็อกสั่งเลยเพราะว่าพี่ชอบกินผักแล้วที่นี่อร่อยมากจริงจริงๆอ่ะ ม็อกเอาอะไรอ่ะอ่ะม็อกเอาอะไร
เราจากที่ค่ะ
เฮ้ยขอบคุณค่ะ มากินมากินข้าวเหรอคะ โอ้ขอบคุณ ขอบคุณที่จำได้ เสียงดังปะ เอาไม่ดังนะโอเคขอบคุณค่ะ โอ้ยขอบคุณมาก
คอมเมนต์
อืม
กลัวลงเด็กน้อย
อ๋อ
อ๋อคอมเมนต์ได้นะ
ดูทุกคลิปค่ะ
อ๋อถ่ายรูปไหม ขอบคุณค่ะ โอ้ยไม่เป็นไรเลยพี่ไม่มีเวลาส่วนตัว ขอบคุณค่ะ
คิดว่าอยู่แถวใกล้กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อพี่อะเพิ่งย้ายมาอยู่คอนโดแถวนี้เพราะว่าพี่ปกติอยู่นนทบุรีแล้วมันไกลแบบช่วงเช้ารถติดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าน้องย้ายมาเรียนแถวนี้
เห็นอยู่ว่าแบบอยู่แถวบางแคแต่ก็ไม่รู้ว่าโคจร
บ้านหนูอยู่แถวนี้เหรอคะ
อยู่หนองแขม
อ๋อ
อ๋อ ขอบคุณค่ะทานให้อร่อยนะ สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่เราถึงแล้วสลัดบาร์ของเราเดี๋ยวพี่จะมาแนะนำม็อกว่าหยิบกินได้หมดทุกอย่างเลยวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทไม่อั้นมันเป็นบุฟเฟ่จริงดูดิ
จริงปะเนี่ยพี่
หูดูดิม็อกอันนี้เป็นผลไม้นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเยลลี่อันนี้อร่อยมากอันนี้อะไรเหรอคะ
วุ้นอัญชันครับ
วุ้นอัญชันอร่อยมากครั้งที่แล้วพี่มาแล้ว แล้วเจลลี่ของเขาไม่ธรรมดานะไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็นี่เลย เห็นปะ ดูดิคือฟรีคือเขาเรียกว่ามันเหมือนฟรีเลยเนาะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแบบบุฟเฟ่เนี่ยเห็นไหมดูดิ เยอะเนาะ
เยอะจริงพี่ฝน
เดี๋ยวพี่จะหยิบแบบ เทคนิคของการหยิบของพี่คือ หยิบทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
หยิบทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
อย่างละหนึ่ง อันนี้ก็อร่อยเนี่ยเห็นปะ
คีโนเหรอ
พี่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่มันแต่พี่ถามพนักงานครั้งที่แล้วมันคือ อะไรนะลูกเดือยอ่ะเขาบอกว่าเป็นลูกเดือยพี่หยิบแบบนี้อันนี้อร่อยมากเลยค่ะอันนี้อร่อยมาก อ่ะ
มันเป็นเบคอนกรอบ
ใช่มันเป็นเบคอนกรอบแบบอร่อยแบบอร่อยมากอ่ะ
ข้าวโพด
เป็นข้าวโพด
บรอกโคลี
แล้วก็อันนี้เป็นบรอกโคลี แล้วก็อันนี้ก็เป็น
ใช่
นี่ ลามมาตรงนี้แล้วก็แตงกวา แล้วก็ผัก แล้วก็ถั่วเราก็จะได้โปรตีนจากถั่วนะคะทุกคน แล้วเราก็ไปเพิ่มจานค่ะ
แต่ว่าพี่โฟเป็นคนกินผักเก่งเนาะ
เก่งมากชอบมาก
แล้วพี่โฟไม่เอาน้ำสลัดเหรอ
ก็เดี๋ยวอีกจานหนึ่งก็ได้ นี่ เราเน้นผัก น้ำสลัดบางทีพี่ก็ไม่รู้จักนะว่าชื่ออะไรบ้าง ก็ใส่ใส่ไป
อันนี้ผักอะไร
เราก็เน้นใช่ค่ะผักขม
ผักโขม
พี่ก็ไม่ค่อยรู้จักนะ เนี่ยอันนี้ลูกเดือย
แล้วเมื่อกี้อะ
เออนั่นน่ะดิพี่งงมากเลยอะแต่พี่ชอบอันนี้มากเลยม็อก
เออหนูก็ชอบกินไปร้านไปร้านเกาหลีอะหนูชอบกินอะไรนะ
ชอบมาก ใช่อันเนี้ยเนี่ยดูดิ โห มันน่ากินมากเลยมันอร่อยมาก เนี่ย แต่ว่าพี่อะตักแค่รอบเดียวแหละเพราะว่าแบบมันก็เราเราตักไปเยอะแล้วเนาะอันนี้คืออะไรอะบีทรูทเหรอ
ปิดเลยเหรอ
ใช่ปะ
เออ พี่เฟิร์สกินหมดเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่กินหมดไหม
พี่เฟิร์สหนูว่าพี่เฟิร์สกินข้าวดีกว่า
กินข้าวมันก็จะไม่ใช่ร้อยห้าสิบเก้าบาทดีเนาะ ไม่หิวอันนี้คือแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันอร่อยจริงๆ ไม่ได้แบบตักเพราะหิวหรือเพราะอะไรเลยนะแบบมัน มันอร่อยแล้วมันมีประโยชน์มันมีประโยชน์ไงเดี๋ยวให้ดูนะว่ากินหมดจริงไหม เนี่ย แล้วชีสอันนี้ก็คืออร่อยมากโรยไปเลยจ้ะ นี่ครบยังอ่ะ ครบแล้วมั้งอ๋อ เห็นไหม
อืม
น่ากินไหม
น่ากินมาก
อร่อยมากม็อก
จริงเหรอ
จริง ม็อกดูสิ เราก็ตักมาทุกอย่างเรียบร้อยเหลือซุปอีกอย่างหนึ่ง
เหลือซุป
ใช่แล้ววันนี้คือโปรโมชั่นคือน้ำปั่นหนึ่งแถมหนึ่งคือแก้วที่สองหนึ่งบาท ของม็อกคืออะไร
น้ำ
น้ำแตงโมใช่ไหม
แตงโม
เดี๋ยวดูกันว่าพี่กินหมดไหมพี่อาจจะเป็นคนที่แบบเหมือน
นี่เลยเหรอ
ก็ก็หยิบไปเลยจะได้ไม่ต้องหยิบหลายรอบแต่ถ้าเรากินหมดนั่นแล้วแล้วเรารู้สึกว่าไม่อิ่มอ่ะก็ค่อยมาเติมอีกแต่เราไม่อยากเดินหลายรอบไง อันนี้ช่วยย่อยนะเนี่ยเนี่ย อุ๊ยอันนี้เป็นอะไรอะโยเกิร์ตสตรอเบอรี่ คือมีอะไรอะไรก็กินกินไปอ่ะให้มันแบบคุ้มๆไม่ใช่อ่ะกูจะกินหมดปะเนี่ย
จริง
ไปเราไปกินซุปกัน
อันนี้ซุปทูน่าซอส
อันนี้ทูน่าซอส พาสต้า ซุปผักรวม
หมูก็ต้อง
ซุปข้าวโพด
คือ
ซุปต้มยำ ซุปเห็ด ครั้งที่แล้วมาพี่กินซุปเห็ดอร่อยมาก
เปิดปะ
อร่อยแบบอร่อยมาก นี่ วิคิดถึงข้าวเกรียบของเรานะ อร่อยมากม็อกบอกเลย
จริงเหรอ
เวลาพี่กินพี่ก็จะกินแบบนี้ อันนี้คือคือช้อนเขาจะมีช้อนซุปมาให้ แล้วก็อันนี้คือจะเป็นมีดแบบสำหรับหั่นสเต็ก สเต็กยังไม่มา ม็อกได้สั่งสเต็กไปป่ะสรุป
สั่งครับพี่
ใช่ขนมปังอันนี้อร่อยมากม็อก
แต่มันต้องกินมันมันต้องจุ่มแบบนี้ไม่ใช่หรอ
จุ้มเหรอ
ไม่รู้
ม็อกลองกินดูลองกินเลยหยิบกินเลย
จริงเหรอ
มันเหมือนมันกินได้เลยอ่ะ มันกินเล่นอ่ะ
อืม
อืมนี่ แล้วก็กินแบบเนี้ยนะ ห่อลงมาในผักเนี้ย อืมเนาะ
อืม กินผักยังไงให้อร่อยขนาดนี้วะพี่เฟิร์ส
อร่อยมาก อืม
คือหลังกล้องเหมือนนี่เลยอ่ะคือน้ำลายตามเลย
อืม อร่อยมาก อืม ไปเลยม็อกไปตักเลย อืม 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 อร่อยมากอร่อยจริง อร่อยน้ำตาไหลอ่ะ
ก็ติดคอมาแล้ว เออเชื่อแล้วล่ะว่าอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก พนักงานมองมาก อืม อร่อยมาก
พี่พอลองกินเนื้อดิ
อืม อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือสเต็กหมูสันคอที่
อืม
ไหม
อร่อย
ไม่แล้วเหรอคะ จำหนูได้ไหม
จำได้จะบอกว่าติดใจผักอร่อยมาก
ดีใจของ
ติดใจเมนูสลัดผัก กินหมดด้วยนะ
จริง จริงจริง
อืม
อันนี้
ขอบคุณนะคะ พี่พูดอะไรไม่ไหวแล้ว พี่ขอโทษถ้าน้องไม่เห็นคลิปนี้พี่พูดอะไรไม่ไหวจริง
เพราะว่า
พี่อิ่ม พี่แค่ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่พี่ตักมา น้องๆอย่าทำตามนะคะ หวานมาก
เรียกตัวสะดุ้งเหรอ
จริง เป็น เป็นแก้วมังกรที่หวานที่สุดในสามโลกอ่ะ
หวานที่สุดเท่าที่เคยกินมาปะ
อืม จะบอกว่าอร่อยมากหวานมากเห็นปะอิ่มๆไปเมื่อกี้ย่อยแล้วเพราะมันเป็นผัก
สาบาน
ก็เพราะว่ากินไส้กรอกแดงมาก่อนหน้านี้ไง
ก็หนูบอกแล้วว่าอย่ากินเยอะ
แล้วม็อกก็เตือนพี่แล้วนะ พี่เฟิร์สเดี๋ยวเราต้องไปกินติดเลอร์นะไม่เป็นไรม็อกมันไม่อิ่มหรอกอิ่มที่ปลาย เมื่อกี้พอดีพี่อยากรู้จักกับน้องพนักงานใช่ปะ น้องพนักงานพี่ก็เลยคือเขาก็มาบริการดูแลเนาะ พี่ก็เลยแบบ เหมือนประมาณว่าเขาก็ถามว่า พี่อยากเป็นพรีเซนเตอร์ทางทางหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็พูดคุยกันปกติเพราะว่าในขณะที่เขาก็ทำงานด้วยเนาะก็เขา take care ดีมากพนักงานสาขาเนี่ยสาขาเดอะมอลล์บางแคดีมากอะในเมื่อเขาทักเราเราก็เลยเปิดให้เขาชิมนิดนึงอร่อยน้องบอกอร่อยดีมากอะไปไหนไปไหนก็มีแต่คนรู้จัก
จริงเหรอ
เพราะว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
เออ
คุณเจ้าของแบรนด์อย่า <laughs> ไม่มีอะไร ได้ครับ
ใช้คูปอง
เออพี่มีไอสมาชิกเหรอ
ส่วนลดให้หมดแล้ว
อ๋อ
ทำไปแล้ว
ได้ส่วนลดด้วยอ่ะ
แต่ว่าก็ต้องเปิดไลน์อีกรอบนึงค่ะ ไว้สะสม